ชาวนาเตรียมเฮได้เลยค่ะ ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ลุ้นเคาะจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ทางด้านธนาคารธกส.เตรียมเม็ดเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ อัปเดตความคืบหน้าในโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนค่ะ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้า โครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567/68 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท หรือไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรอรับฟังความคิดเห็นค่ะ ถ้าสรุปความคิดเห็นได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คาดว่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือ 3 ธันวาคม 2567 และจะมีการเริ่มจ่ายเงินนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรหลังจากที่ทางครม.อนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้ทันก่อนสิ้นปี 2567 นี้ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ให้กับเกษตรกรค่ะ โดยจ่ายเงินนะคะ ผ่านทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือทางธนาคารธกส.นั่นเองค่ะ ทางด้านนายฉัตรชัยสิริไรผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ มีการกล่าวเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชม ทางธนาคารธกส.ค่ะมีความพร้อมในการดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการไร่ละ 1,000 บาท หรือโครงการสนับสนุนสินเชื่อต่างๆนะคะ ซึ่งทางธนาคารธกส.ค่ะมีสภาพคล่องเพียงพอ สำหรับโครงการไร่ละ 1,000 บาทหากผ่านความเห็นชอบตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมค่ะที่จะดำเนินการตามระยะเวลาที่กำหนดให้ทันค่ะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะดำเนินการนะคะคุณผู้ชมโอนเงินเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ทันภายในปี 2567 นี้ค่ะสำหรับเงื่อนไขในการรับวงเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ 1,000 บาทในปีนี้นะคะคุณผู้ชม ชาวนาจะได้รับการสนับสนุนนะคะ พืชผลการผลิตนะคะไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือนหรือรับสูงสุดค่ะไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งจะมีการลดลงมาจากปีก่อนนะคะ ปกติแล้วค่ะก็จะได้รับในอัตรา 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือรับสูงสุด 20,000 บาทค่ะ โดยชาวนากลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้อยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือนค่ะ ใช้งบประมาณนะคะอยู่ที่ 3.8 หมื่นล้านบาทค่ะ ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ จะเป็นการสำรองจ่ายให้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะทางรัฐบาลนะคะ ก็จะมีการตั้งงบประมาณทยอยคืนให้ภายหลังค่ะสำหรับโครงการไร่ละ 1,000 บาทนะคะคุณผู้ชมถูกเลื่อนออกมานะคะ จากที่จะมีการนำเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีสัญจรเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งยังมีการติดขัดในข้อเสนอของความคิดเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ดังนั้นนะคะจึงต้องรอให้ขั้นตอนแล้วก็ความคิดเห็นนะคะจากทางหน่วยงานราชการมาก่อนค่ะ ทางรัฐมนตรีที่มีการเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะต้องมีการเซ็นรายชื่อประกอบกับความคิดเห็นก่อน ที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี จึงคาดว่าน่าจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีได้อีกครั้งค่ะ คือวันนี้ 3 ธันวาคม 2567 นะคะ ถ้าหากว่าทางครม.ค่ะมีการอนุมัติจ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกรไร่ละ 1,000 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ทางธนาคารธกส.ค่ะ ก็จะมีการส่งรายชื่อนะคะ เพื่อที่จะโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท โดยจะมีกำหนดแบ่งการโอนเป็นรอบๆนะคะคุณผู้ชม ตามพื้นที่ตามจังหวัดและก็ตามอำเภอนะคะสำหรับเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ว่าข้อมูลในการขึ้นทะเบียนของท่านถูกต้องหรือไม่จะได้รับสิทธิ์กี่ไร่ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในขณะนี้ค่ะสิ่งสำคัญที่ท่านจะต้องเตรียมและจะต้องทำค่ะ คือการตรวจสอบบัญชีธนาคารของท่านนะคะ บัญชีต้องไม่โดนปิด บัญชีต้องไม่โดนอายัดนะคะ กรณีที่ท่านใช้บัตร ATM ค่ะ ก็อย่าลืมตรวจสอบบัตร ATM ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่หรือไม่ค่ะ หลังจากที่ทางครม.มีการอนุมัติมาเรียบร้อยแล้ว ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธนาคารธกส.ก็จะเป็นผู้ดำเนินการนะคะ ส่งรายชื่อนะคะคุณผู้ชม ตามรอบแบ่งจ่ายการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับท่านค่ะ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบเงินเข้าออกได้นะคะ กรณีที่มีแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส.ก็สามารถตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ กรณีนะคะที่ท่านไม่มีแอปธนาคารธกส.นะคะ ท่านก็จะสามารถดูตามตารางที่ทางธนาคารธกส.ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในแผนการโอนเงินการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในอัตราไร่ละ 1,000 บาทค่ะ ในวันนี้คาดว่าจะมีความชัดเจนเพิ่มเติมออกมามากขึ้นนะคะ และจากนี้ไปหากมีข้อมูลข่าวสารด้านใดเพิ่มเติมกวางจะนำมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ